พันมาแล้วเป็นเดือนแล้ว แต่เจ้าของงานก็ไม่ตาม แต่เราก็ไม่อยากถามด้วยเรา ก็เลย
ล่างเล็กล่างเล็ก
เลยไม่อยากไป มอเตอร์พันมาแล้ว ไม่ได้ใส่แล้วเขาก็ไม่ทวงด้วย เดือนแล้ว
โทรมาอย่าบอกให้ช่วยงัดนะบอกไม่มีแรงครับ
เดี๋ยว
อะไรลูกลอกค่ะ
ปืนเสีย ตัวใหญ่อยู่ข้างบนนะสีเหลือง โอ้ใส่สีเยอะเลย เอา ปิดตรงนี้ ไม่ปิดตรงล่าง แน่นหรือว่า ตั้งไหนทำแน่นก่อน
ตัวน็อต
ได้แล้ว ช่างไหนเอาโคนอัดแน่นเกิน อัดจนน็อตจะหวานหมด อันแค่ตึงหรอก อันแม่ง
ไม่เปลี่ยนหรอกมันสึกแล้ว
ติดหรอเป็นอะไรคือยังไงใช้ได้
เนี่ยข้างนอกมันสึกแล้ว
นะ สึก
ข้างนอกมันสึกเดี๋ยวมุมมันเพี้ยน
ไร้สาระ ถอดยากที่คนหาวิธีถอดไม่ได้ โอ้ยาวตัว
ไม่เปลี่ยนอ่ะ ไม่เปลี่ยนอ่ะ
เหรียญไปทานแท้
ไม่ใช่เอา
ดูตรงไหนว่าแท้วะ
มีโลโก้
โตโยต้าแท้หรอกวินโดว์เหมือนกันเลย ยาวเท่ากันหรอ เท่ากัน ตราโตโยต้าอ๋อแท้
เกือบแล้ว
นิดเดียวเองเอามาให้กล้องดูหน่อย
เกือบแล้วเกือบแล้ว
เกือบขาด โอ้เยอะเลยนะ
เออ
ขาดตอน 3-4 ทุ่มมันหนาวเลยนะเนี่ย
ไม่ยาก
โอ้ ทั้งเส้นเลยนะ ลองข้างล่างก่อน ลองข้างล่างให้เข้า แล้วก็คล้องลูกรอบตัวล่าง เข้าแล้ว แล้วก็คล้องไดชาร์จคือไดชาร์จ เป็นไดชาร์จเสร็จก็ตัวนี้ คืนเลย
ไอ้นี่มัน ขับแอร์ขับไอ้นั้นไง
เอา ลืมตัวหนึ่ง ปืนในชาร์จแล้วลูกปืนรอบตัวล่าง ไว้แค่นี้
เพื่ออะไร เพื่ออะไรเครื่องซักผ้า
เอา
จะช่องคิว
โอ้
ฉีดวัคซีนแล้วเปล่า
นี่ ถามไอ้รัฐมนตรีที่ฉีดจริงไหมฉีดหลอก
ฉีดไปวะ
ฉีดวัคซีนแล้วยังมีโอกาสติดอีกโอ้
ใช่ วัคซีนมันก็คือไอ้เชื้อโรค เอามาทำให้มันตัดต่อพันธุกรรมมันเท่านั้นแหละ มันก็คือเชื้อโรคแหละมันก็คือตัววัคมันก็คือตัวโควิดนั่นแหละ
เอา 14 ตัวยาวมา ที่มีแฟบเมื่อกี้นี่แฟบ
เอามาตัดต่อ
นี่แฟบ นั่นแหละ
ให้ร่างกายมันรู้
จับให้พาน
ไปหลอกร่างกาย
จับนี่ไว้ เดี๋ยว
ให้มีภูมิคุ้มกัน
จับไว้เดี๋ยวอยู่เฉย ใส่ขึ้นว่าเดี๋ยวได้อยู่เฉยก่อน ลงเลย
นี่คุณได้ เดี๋ยวรอ8 XQ 08
อยู่เฉย โอ้
ไปเดินหน้า
ชนอะไรวะ กรอกเลย
ติดกี่รอบ
ใส่ผิดสูตรเหรอ
แม่ผมไม่รอบ
โอ้ผิดสูตรเดี๋ยวปล่อยก่อน เดี๋ยวเอาใหม่แก้ใหม่ ใส่ยากว่ะ เดี๋ยวนะ จับแค่ไปหน่อยสองมือนะ อย่าปล่อยนะสองมือเดี๋ยว โอ้เดี๋ยวดังอะไรวะ ดังน็อต น็อต โอ้ไม่เข้าข้างล่างเดี๋ยวนะ ปล่อยก่อน เดี๋ยวเอาออกใหม่ จับไว้จับไว้ ข้างล่างไม่เข้า ดันมาขึ้นโดนนั่น สูตร เดี๋ยวนะ เริ่มใหม่ ดูซิว่า Yes. เข้าไหมไม่เข้าข้างล่าง จับไป จับได้ไหมจับ ไม่ได้เข้า อยู่เฉยอยู่เฉยไม่ต้องยุ่ง อยู่ ปล่อยมือ เข้าแล้ว จับไปตรงนี้ไว้จับแต่สายพานไว้แค่นั้นพอแล้ว เดี๋ยวหาสูตรก่อน สูตรนี้มันกว่าสูตรนี้ถูกสูตรที่ผิด เข้าไว้ข้างล่าง ล่างไม่เข้า เข้าแล้วปล่อยมือ สูตรนี้ถูกสูตรเมื่อกี้ผิด สูตรนี้เข้าแล้ว เข้า ต้องเกี่ยวนี่ก่อนใส่ตัวนี้ทีหลังเข้าแล้ว ต้องเกี่ยวไอ้ตัวนี้ก่อนเกี่ยวนี่มานี่อันนี้ตัวสุดท้ายคอมเอ นี่เข้าแล้วโอเคนี่จบ ได้แล้วใส่แบต